บายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้เบิร์ดทุกคน เบิร์ดทุกหม่องทุกบ่อนนั่นแหละพี่น้องมาพบกับบ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมาก็เป็นย่างเนื้อพี่น้องนี่ เนื้อหมูพี่น้องเหลืองเอ็มเต็มอยู่พี่น้องนี่
แต่คุณหลวงกัน
ย่างเนื้อกินแรงพี่น้อง นี่นึ่งข้าวนี่ ข้าวเรา อืมโห ข้าวเต็มหวดพี่น้อง
เฝ้าไว้อยากจะขออยู่
อืม นี่ตัวนี้ย่างแล้วเลยพี่น้อง ตัวนี้ นักเลืองพี่น้อง อืม อืม อยู่ครัวคือเก่าแหละพี่น้อง อืม มื้อนี้เฮ็ดกินเมื่อกินแลงพี่น้อง ย่างหมูเพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกหมูพี่น้อง เอื้อยเพิ่นสิเฮ็ดน้ำตกหมูสู่กิน เด้นี่เด้เอื้อยเพิ่นนี่เด้ใส่หมวกสีขาวนี่พี่น้อง เอื้อยมุ้ย อันนี้สิเป็น น้องคูณคนสวยนี่เด้นี่ กำลัง เฮ็ดผักอยู่สิลวกอันน่ะสิลวกผักกินกับ อันนั้นนะพี่น้องกับน้ำตกหมูหั้นแหละ
น้องคุณคนสวยอันน้องชายตาอุ้ยบ่
แม่น
เอ้ยเนาะ
น้องสาวข้อยนี่แหละ นี่เพิ่นก็ล้างผักแหละพี่น้องสิใส่น้ำตกหมูหั้นแหละนี่ ผักก็งามงามพี่น้อง เลี้ยงเอ็มเต็มพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดน้ำตกหมูนี่กินเลยก็ได้เลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิไปหั่นเฮ็ดน้ำตกหมู นี่สิเป็นเนื้อหมูพี่น้อง อืม
ตัว
อืม ตัวนี้ย่างแล้วพี่น้อง ข้าวเฮากำลังขึ้นอายพี่น้อง นี่ได้เพิ่นก็หั่นแหละพี่น้อง ซีมึงดูนัวอยู่บ่
ซีมบ่ได้ตอนนี้ฮะอิ่ม
อิ่มเพิ่นว่าพี่น้อง
กินอย่างเดียว
<laughs> จักอิ่มอีหยังพี่น้อง
กินมักม่วง
อ๋อ
กินสุก กินมา
เอาเอาอันนี้ให้ในกระทะอันนี้นี่
หม้อนี่สิลวกผักพี่น้อง ลวกผักกาดขะผักกาดเขียวนั่นแหละ ย่างเนาะ เบิ่งสิซิม อืมนัว อืมแซ่บแซ่บแซ่บ พอดีมื้อนี้เนาะ จำนี่พอดีแหละ โอ้เบาในเก็บของเข้ามาแล้วพี่น้อง พวกซีนพวกหมูพวกตับแหละ พวกขายใส่ก๋วยเตี๋ยว อื้อเหลืองคักนี่พี่น้อง เหลืองเอ็มเต็ม ย่างใส่เตาแก๊สข้างในใส่เล็กเส้นเล็ก บ่เคยล่างย่างแบบนี้จักเทื่อพี่น้องย่างเนื้อ บ่เคย ล่างใส่ย่างใส่เตาแก๊สจักเทื่อ นี่เฮ็ดหยังนะฮะ อุ่นข้าว เอาข้าวมาใช้น่ะ
ข้าวซื้อเมื่อคืนอ่ะ
บ่ คือคือเมื่อเมื่อคืนนี่เพิ่นว่ามาอุ่นคือเก่าพี่น้อง ซิกดูข้าวคุณ ซิกข้าว โอ้เต็มหวดพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้น่ะโอ้ย สิกจนบ่อยากได้เออ เตี้ยลงเตี้ยลงบ่สิกก็ได้ <laughs> เออ
เอาบอเตี้ยแล้วมันสิ อันนั้น
นี่เพิ่นลวกก้านมันก่อนพี่น้อง กระทะนี่ไปแช่น้ำไว้ก่อนพี่น้องมื้ออื่นก็มาล้าง ขาวจั๊วะคือเก่า อืม อืม ลวกก้านมันก่อน อืมทางนั้นเพิ่นก็หั่นผักแหละพี่น้อง
ให้เจ้าเก็บเลยละ
หั่นผักแล้วบาด
บ้านเขาเจ้าก็บ่มีผักเสริม
ฮะ
บ้านเขาเจ้าก็บ่มีผักเสริม
บ่มีแล้วบ่ปลูก
บ้านอันกรุงเทพ
เออ
บ่มีผักเสริมหรอ
ไอ้ผักเสริมบ่นี่
บ้านเฮาคือหลายแท้
บ่อืม
บ้านเราปลูกให้ปลูกมันเนาะ
เออบ้านเราปลูกเอา
ไปตลาดนะใส่ของกินเนาะตลาดเลยซื้อ อันนี้ย่างมีกะมีแต่ผัก
โอ้ยเป็นคันคือต้นมะหอมนี่ เอาเด็ดมันกระดักเลยเอาบ้านเราเด็ดหยอดมัน
โอ้โหเพิ่นก็เดือดเดือดคักพี่น้องโอ้ โอ้บดบดบดเลย หัวผักเพิ่นก็ได้ เอาสิสุกแล้วพี่น้องข้อยก็สิเอาหมูขึ้นเลยบาดนี้ เอาแล้วซำนี้ อืม อืม ปิดแก๊สบาดนี้ อืม เรียบร้อยอืมพี่น้อง มาเอื้อยเพิ่นหั่น เพิ่นก็หั่นผักเรียบร้อยอันนี้ก็ น่าสิเป็นขนมถ้วยพี่น้อง <laughs>
มันหนัก
นักตาดบ่
เอาไว้ให้ ข้าวกินข้าว
ประมาณนี้
บอยเปิดไม่ได้เปิดน้ำ
เปียกเบิดพี่น้อง เออ
บ่เน่ามัน
น้ำมันหยดนะข้างหลังบ้านนะเสียดาย
น้ำดันแห้งเลยคะแนนน้ำ น้ำมันอยู่ไปซี่เลย
อืม
แป้งแล้วแล้วแล้วเลย
แล้วแล้วหาลูกคนตอกใส่
นั่นน่ะจดบัญชีของพี่น้อง พวกของแห้งของ ของเปียกอะไร
เอาโรยยังไว้ชื่อนี้อยู่
เออที่ผัก ผักเป้แบบนี้
เออ ของปีครับเป็นมัด
เอาซื้อมาอยู่เหมือนเจ้านี้
นะครับ
อันนั้นผักเบิ้งผักแค่ผัก
แช่น้ำ โอ้ฮ้อนเด้อนี่ก็พี่น้อง
นี่เอาซื้อมาเหมือนเจ้า
โอเคเด้อจ้า
เหมือนเจ้าของเปเอาไปซื้อมายี่สิบบาท
เป็นมัดคือ
อันคนที่ใช่ยี่สิบบาทแต่ยังยี่สิบบาทเหมือนเจ้า ได้บักหลาย
เกิดเป็นย่านพักเป็นแบบนี้ หรือเอาใส่หรือ ไว้ซื้อมือนะ อ่า อะไรอะไรมีกลุ่มงานอยู่เลย นี่แหละ เขาออกมาซอยเลย
ก็มันก็
ยัง
ใจมาน้ำแน่กับพี่ที่ว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ยังคำเดียว
จำไม่ได้เหรอเนาะ
เออได้เหลือเฟือ
จำนอนกันยัง
บ่ซื้อนะผักนะของเฮาก็ยัง
บ่ซื้อครับ
เหลือยังกับบ้าซื้อบักพริกกับบ้าซื้อ ทอดไก่บ่มื้อตำบักทั่วบ่ มื้อเช้าเฮ็ดหยังกิน
ถั่วมันยัง
บ่ยัง มื้อเฮ็ดหยังกินแซ่บบอกมาบ่ย่างกินแล้วเด้อ
ฮะ มื้อนะ
มื้อเช้ามื้อเช้า
มื้อเช้า
คนคนลวกเอาลวกผักบ่
อืม ป่นปลาเด้ซื้อปลาดุกมาป่น
เช้านี่กินหลาบปลาดุกแหวะ
เออเออลาบปลาดุก
โอ้
<laughs> เมื่อเช้าเนี่ยกินลาบปลาดุกพี่น้อง
เราว่าลาบปลาดุกแล้วนะ
เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่นว่าสิเปลี่ยนเพิ่นถามว่า
คนปลาดุกอีกกันบ่ คนปลาทูบ่
เออป่นปลาทูแม่นๆ ซื้อปลาทูมาป่นก็ได้มื้อ
ชื่อปลาทูมาป่น
แม่น
คนปลาทูลวกผัก
อืมเพิ่นถามกันว่าสิกินหยังมื้ออื่นหั้นน่ะ
ตักเหนียวเด้มัน
ว่าซื้อปลาทูมาป่นมื้ออื่น
ผักเขาซื้อมาแล้ว
มันได้ยังไง
ผักกาดกะหล่ำก็มี
อืมนี่พี่น้อง
บักอันนี้ก็มีอันบักลิ้นไม้นะเอามันอัน
เห็นน้ำตกหมู
มันหมด
นี่ติ๊บข้าวพี่น้อง
เฮ้ยเอาไปไป
ติ๊บไผติ๊บมัน เขามากินที่บ้าน โอ้น่าคือเห็นฮะ
ง่าย
โอ
มั้นพอน
ติ๊บ
ตื่นอยู่
มันลวกมือคอยเอาเนี่ย
เซฟมวยตื่น เออ โอ้ยโห เข้าพี่น้อง เต็มกะละมังเลย โอ้หยิบมะนาวลงไปแล้ว อืม แซ่บแน่นอนเนาะพี่มุ้ย
แซ่บแน่นอนกินขี้มือข่อยนี่
แม่นกินก็สิเป็นหยัง
คุณเองไป ของพวกคุณ
ก็กินขี้มือเจ้าแหละก็มือก็ได้
ยำ
บ่ได้ว่าหยังแหละเนาะกินขี้มือเจ้าแหละ
แซ่บแน่นอน
เออ
สต็อกเสร็จแล้วถุงดำเราซื้อมา นับแล้วเพิ่มเขาบวกเพิ่มเข้าไปแล้ว
นี่
เอาแม่
เป็นบ่
ติ๊บก็ได้พี่น้อง อันนี้มันเป็น
สต็อกเฮานั่นแหละ
ติ๊บยางนี่พี่น้องนี่ บ่ได้
พวกเนื้อพวกนั้นบวกเขา
บ่ได้แม่นติ๊บไม้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบวกเขามื้อนี้ล่ะ
ใส่ติ๊บให้ติ๊บมัน
มื้อนี้ล่ะเดี๋ยวห้าสิบวกเขานะ
พวกของมาหลังบ้านนี่ มันมีหยังแน่
โอ้ทางน้ำเขามักลิ่มไม้พี่น้อง หรือมักลิ่มฟ้าแหละ มีพักเดียวนะเชฟอาม
ผักเลยสองผักเลย
ตาม
นี่ก็เราไปอยู่ได้ได้ผล
อืมหมอเพิ่นก็
แอปเปิ้ลเหลือเหลือ
นี่ มักลิ่มฟ้าพี่น้องคือมักลิ่มไม้อะไรบ้านข่อยเอิ้น
เมื่อวานนี้เหลือ ลูกละ
ทางนี้เอิ้นมักลิ่มฟ้า
ถ้วยเนื้อนั่นมีถ้วยออกมานะ มีถ้วยออกมานะ
กระป๋องดำเหลือสองกระป๋อง
ได้เราเป็นค่ะ
ติดเขา
คั่นแหละพี่น้อง ใส่พริกลงไปแหละข้าวคั่ว
สองใช้ละสาม
สองสองแล้วก็เอา
อืมข้าวก็เรียบร้อยพี่น้องใส่ติ๊บไปติ๊บมันแหละ
ไม่เสียบอาหารไม่เสียบไม่ได้ออกไปไหม
ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกใช่ไหมลูกอุ้ย
โซดาสองพันห้า แล้วก็ทุเรียนซี่ อ่า แปดร้อยแกะโลนึง ก็เหลือสองพันแปดร้อย
ฮะ หัวอยากส้ม
ก็เป็นห้าพันแปดร้อยอืมคุณกำไรซื้อมาสามใช่ไหมเออ
นี่เขา มักลิ่นผ้าเขาพี่น้อง
อืมมันก็เป็นห้าพันแปดร้อย อืม ก็เป็นห้าพันแปดร้อย
อืมใส่ผักลงไปแล้ว
แก้วสิพรสิพรเมื่อวาน
นี่พี่น้องหน้าตา
เหลือสามสิบเก้า
เอาแหละพี่น้องที่จบคลิปไปเท่านี้พบกันคลิปหน้า มากากดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้องสวัสดีและสวัสด
ปลาสลิด กำไรได้ไหม
ี